เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่รู้สึกแบบเข้มข้นจริงๆอะ แล้วก็รวมกับการลงมือทำอะเพราะฉะนั้น มันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ยากเนาะ อ่ะ Pro_Bird มีความคิดเห็นว่ายังไง
ประสบการณ์เก่า กับประสบการณ์ใหม่ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนประสบการณ์เก่า ถอดการติดตั้งของประสบการณ์เก่าออก มีอย่างอย่างเดียวที่เราจะทำได้ที่ทำให้ประสบการณ์ใหม่มันมันเข้าไปแทนที่ได้เร็วขึ้น นั่นคือเราจะต้องเข้าไปถึงความรู้สึกให้เร็วที่สุด นะครับเขาเรียกว่าถ้าเราคิดแล้วเรารู้สึกตาม มันก็จะเร็วขึ้น แต่ถ้าเราคิดแบบ ไม่ ไม่มีอะไรเคลื่อนเคลื่อนไหวเลย ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันเป็นเรื่องจริงเลยเนี่ยนะฮะมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้สิ่งนั้นมันเปลี่ยนแปลงได้เร็ว หรือบางทีอาจจะทำไม่ได้เลย อ่าฮะมันเหมือนว่าเราคิดขึ้นมาลอยๆ เช่น เราคิดว่า เราอ่ะ อยากได้รถยนต์สักคันหนึ่ง แต่เราไม่รู้สึกว่าเราอยากได้อะไรมันมากมายแค่คิดมาเฉยๆ ในโลกของความเป็นจริง มันก็มีแรงผลักดัน หรือที่จะสร้างผลลัพธ์นั้นให้เกิดขึ้น แต่นี้ในโลกภายในเราจะทำยังไง เพื่อจะให้ สิ่งที่เราต้องการนั้นมันเป็นจริงขึ้น นั่นคือเราต้องรู้สึกอย่างเข้มข้นว่าเราต้องการแค่ไหนต้องการจริง ๆ ใช่ไหม ถ้าเราต้องการมากเลยรู้สึกตามไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเริ่ม ค้นหาวิธีนะครับ ว่าจะทำยังไงให้ได้สิ่งนั้นมา ซึ่งมันจะออกเป็นในเชิงของการกระทำ อันนี้เรา